สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวชุดแปลง แปลงอะไรวะแปลงดิสเบรกแปลงดัมเบรกครับดัมเบรกเป็นดิสเบรกครับ โดยผมสั่งมาจาก ใน Lazada ครับตัวนี้ มันจะเป็นชุดแปลงดิสของจักรยานไฟฟ้าครับ ผมสั่งมาได้ราคาประมาณเก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ ประมาณเก้าร้อยบาทผมจะมาแปลงไอ้มอเตอร์ไซค์ตัวเดิมของผมไอ้ตัวลูเล่ วี สิบเก้า อ่ะ ลูเล่ วี สิบเก้า มันเป็นดัมเบรกไงดัมเบรกหลังผมไม่ชอบครับผมอยากได้ดิสเบรกผมก็เลยไปสั่ง ใน Lazada มา Lazada ก็ส่งของไวมากครับประมาณอาทิตย์เดียวถึงแล้วจริงๆผมสั่งล้อไปด้วยผมสั่งล้อตัว สามพัน วัตต์ไป ล้อฮับ สามพัน วัตต์แล้วก็กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยไปชุดนั้นมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครับ แต่แม่งร้านไม่ส่งให้ผม มันส่งแต่ไอชุดนี้มาให้เซ็งมากเลยผมสั่งไปสองรอบแล้ว มันไม่ส่งสักรอบเลย โคตรจะเซ็ง อืม ผมก็เลยเดี๋ยวโอเคไม่ส่งก็ไม่ส่งวะเดี๋ยวค่อยหาร้านใหม่ อืม ก็ตัวนี้ได้มานะครับเป็นดิสเบรก ดิสเบรกไม่แน่ใจว่ากี่มิลน่าจะประมาณสองร้อยยี่สิบมิลนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเอาไม้บรรทัดมาวัดให้แป๊บหนึ่ง อืมไม้บรรทัดไปไหนวะ นี่ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะแปลงให้ดูก็แล้วกันครับว่าเดี๋ยวจะแปลงตัวตัวดิสเบรกอ๋อไม่ถึงครับหนึ่งร้อยแปดสิบมิลเท่านั้น ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบมิลตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะใหญ่ก็เลยสั่งตัวนี้มาลุงนี้เอาสองเอาสองร้อยยี่สิบมิลมาดีกว่า แต่ผมสั่งมาผมไม่ได้สั่งลายนี้นะทำไมมันส่งลายนี้มาให้วะแต่ก็ช่างแม่งเหอะอืม ส่วน มันจะมีปั๊มมือเบรกให้ด้วยมือเบรกก็สวยดิ มันไล่น้ำมันมาให้เรียบร้อยแล้วครับไล่น้ำมันมา เรียบร้อยเลยเนี่ยแหละที่ผมผมชอบก็ชอบตรงนี้ครับปั๊มปั๊มหลังมันเป็น pot ลูกสูบคู่เลยเขาเรียกลูกสูบคู่กันเพราะว่ามันมีหนึ่งสอง มันมีสอง pot ครับแล้วก็มีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไร ไอ้ไอ้กระปุกเนี่ย ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้กระปุกนี้ไว้ทำอะไร มันน่าจะปิดเปิดได้อะมันเขียนว่า เอ บี เอส อะไรสักอย่าง เนี่ยมันมีสติกเกอร์เอ้าแกะขาดเลย ไม่รู้ไว้ทำอะไรครับตัวนี้ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันหรือว่ามันแค่เอาไว้ปรับ ไป เป็นระดับน้ำอะไรเฉยๆ นี่ครับตัวปั๊มก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ นี่ ผ้าเบรกแบบนี้น่าจะคอมมอนใช้กันหลายรุ่นอยู่นะเนี่ย น่าจะหาหาเปลี่ยนได้ไม่ยากครับ ตัวนี้มันก็จะใส่ไอ้ตัวนี้มาให้ ไอ้ ตัวตัวกันบีบมาให้เฉยๆครับอุปกรณ์มันก็ให้มาครบนะครับ ขาแปลง นี่ขาแปลงก็ให้มาด้วยเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลองแปลงดู นี่ส่วน ตัวเบรกนี่ก็น้ำมันมีน้ำมันแล้ว ก็สวยดีนะแต่ของเก่าผมมันเป็นดัมเบรกผมน่าจะต้องไปเจียไอ้ไอ้แกนขามันออกแล้วเอานี่ใส่ไปแทนไม่รู้จะแปลงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดดูแล้วกัน นี่ตัวนี้ก็จะเป็น จานครับด้านหลังมันน่าจะเสียบลงไปในช่องดัมเบรกของเราอะตรงเนี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นชุดแปลงที่ใส่กับดัมเบรกเลย อืม ถ้าถ้าเป็นรุ่นล้อที่มันล้อมันเป็นดิสเบรกอยู่แล้วเราก็ถอดไอ้นี่ออก แต่ของผมมันล้อเป็นล้อดัมก็ต้องใส่ไอ้ตัวนี้ไปด้วยตัวแปลงมันตัวแปลงเห็นมีคนขายอยู่นะก็หลายร้อยอยู่แค่ตัวแปลงอย่างเดียวยังขายแพงเลยสั่งจากร้านจีนถูกกว่าเยอะเลยส่วนอันนี้น่าจะเป็นน็อตนะน่าจะเป็นสกรู เดี๋ยวแกะดูก่อน ผมน่าจะเป็นสกรูสำหรับตัวยึด ตัวยึดขามันอะขาคาลิปเปอร์อะ มาแกะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ไงสกรูจริงๆด้วยมีแหวนอะไรมาให้ด้วย นี่ ก็เอ้ามีมีผ้าเบรกให้อีกชุดหนึ่ง ผ้าเบรกทำไมให้มาสองชุดวะ มีผ้าเบรกตรงนี้ชุดหนึ่ง นี่มันก็มีผ้าเบรกมาแล้วนะทำไมมันให้มาเพิ่มวะเฮ้ยไม่มีมีหรือเปล่าวะก็มีนี่ มันให้ผ้าเบรกมาสองชุดครับนี่ อันนี้หนึ่งชุด แล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งเออ ก็ดีนะให้ผ้าเบรกมาสองชุดเลย อันนี้ก็จะเป็นสกรู โอเคครับส่วนใครอยากไปซื้อก็ไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้แล้วกัน มันเป็นลิงก์ของ Lazada ครับ ผมใส่โค้ด Payday อะไรของมันด้วยมันก็เลยลดราคาเหลือประมาณเก้าร้อยบาท ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าระบบเบรกมันเป็นสำคัญครับระบบเบรกผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่น่าจะอัปเกรดมาหน่อยระบบเบรกแล้วก็ระบบโช้ค เดี๋ยวรถผมคงจะต้องเปลี่ยนโช้คโช้คหน้ากับโช้คหลัง อีกอีกชุดหนึ่งโช้คหลังต้องเปลี่ยนแน่แต่โช้คหน้าเดี๋ยวดูกันโช้คหน้าเดี๋ยวหาของดีๆก่อนไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนดี โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม